ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่เมตตาครับ
ใจโอบน้องเบาๆได้ศูนย์ภายนอกได้บอกได้สั่งก็พอใจเฮา บุญบ่สมเจ้าเอาสำเนียก็พอ
พี่ใหญ่ครับ
ก่อนเธออำลาก่อนวันที่ว่าเขาสิพาเจ้าเข้าหอแม่น้องยินดีลูกเคยเศรษฐีถึงรวยถึงหล่อขอกอดเพียงพอก่อนสิเป็นของผู้อื่น คืนนี้คืนนี้ขอเป็นของพี่เมื่อคืนนี้เขาสิได้นั่งของความนอนก่อนนำลำก็เสียห่างลาไกลไปเป็นของเขาผู้ตกใจคืออาย เสียดายเด้ เสียดายแก้มนวลนาง ปากบางบางเขาคงที่จูบเมื่อคืนนอนเตียงรวมหอเขาคงจะชมมาชื่นกินแล้วก็คืนที่ทำให้กันจูน เหลือใจแห้งเลยมองเขาเคยไม่เมื่อที่เธอเขาโซนแต่แค่ใจตัวอายยังคิดแห่งสูน
ขอบคุณพี่วันออนครับ ขอบคุณพี่วันออน ขอบคุณครับสำหรับแมวเหมียว
ไม่ของเงินสูงหลังใหญ่หากชายประสบการณ์ไกลบุญอายแม่นบ่สมใจได้ชมน้องตกเพียงแค่หอมไม่เน้นน้องแก้มสอง
ขอบคุณคุณนุ่นครับ ขอบคุณคุณนุ่นครับ ขอบคุณพี่วันออนครับ ขอบคุณพี่น้อยครับ ขอบคุณนะครับที่ส่งดอกกุหลาบให้นะครับ
เสียดายเด้
ขอบคุณพี่สมคิดครับ ขอบคุณครับ
นวลนางปากบางบางเขาคงที่จูบเมื่อคืนนอนเตียงก็พอเขาคงจะชมบ้านชื่นคิดแล้วทำเกินคิดทำเนื้อเนียนจูน เหลือใจ แห่งลายมองเอาเคยไม้มือจะถือเขาสูนได้แค่เสียดายตัวไอแห่งสุดพอบอกคุณก่อนไปให้เปลี่ยนร่าง สุขสันต์และเจริญนั้นนงไม่ของเงินส่งหลังใหญ่หากใจประสงค์ขาดไปคนอายเป็นผู้สมใจใจชมน้ำตกเพียงกินหอมไม่เน้นน้องแก้มสองบางก็สั่งลานางวันสุดท้าย เสียงผู้พิการต้อนรับน้องต้าวหยองได้พี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจพี่น้อง FC แฟนคลับทุกๆท่านครับขอบคุณโลตัสด้วยนะครับ คนนี้มาผู้บริษัทบริการสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
อันนี้เดี๋ยวให้กำลังใจน้องน้องครับ
เกินต้านลุยงานหนักเสร็จไวมั่นใจได้เลย แรงเหลือเชื่อคุ้มเรื่องเงินทำงานเธอต้องไม่ทาหากมอง
นาเดียวออกมาแล้วครับผม
ความคุ้มค่าฉันจับจอง
ครับ
เป็นที่หนึ่ง
ครับ
ไม่เป็นรองต้องมาหินตา
ครับ
น้องเกษตรกรชาวไทยคนมั่นใจใช้เลยดีจริง มาหินทาพร้อมนำพา
โบกมือให้ FC หน่อยโบกมือให้ FC หน่อย
เป็นมากกว่า
โอเค
รถแทรกเตอร์เคียงข้างคุณ ได้ลองขับไม่ขาดทุน อย่างแน่นอน เป็นเพื่อนร่วมทางกันไปทำงานเสร็จไวต้องมาหินทางานหนักงานเบาไม่หวั่นเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนก็เสร็จก่อนเวลา ช่วยให้มีตังค์ใช้จ่ายเงินเหลือไว้ไปเที่ยวเทศกาลขอเพียงเชื่อและมั่นใจรับรองจะไม่เสียใจตลอดกาล หากกำลังมองหารถแทรกเตอร์ไว้ใช้งานเหนือกลางใต้อีสานเกษตรกรพี่น้องชาวไทย
ตาวีเข้าไปแล้ว
โปรดมั่นใจเราจะนำพาทุกท่านก้าวไป อนาคตสดใส ร่ำรวยกับมหินทรา แรงเกินต้านลุยงานหนักเสร็จไวมั่นใจได้เลย แรงเหลือเชื่อคุ้มเรื่องเงินทำงานเพลินต้องมาหินทราหากมองหาความคุ้มค่าเชิญจับจอง เป็นที่หนึ่ง ไม่เป็นรอง ต้องมาหินทรา
แวบไปดูเตาก๊อตแป๊บนึง
แรงเกินต้านลุยงานหนักเสร็จไวมั่นใจได้เลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แรงเหลือเชื่อคุ้มเรื่องเงินทำงานเพลินต้องไม่ทา หากมองหาความคุ้มค่าเชิญจับจอง เป็นที่หนึ่ง ไม่เป็นรองต้องมาหินทรา
ขอบคุณคุณนุ่นครับ
พี่น้องเกษตรกรชาวไทยโปรดมั่นใจใช้เลยดีจริง มาหินทราพร้อมนำพาคุณวิ่งสู่ความสำเร็จ เป็นมากกว่ารถแทรกเตอร์เคียงข้างคุณ ได้ลองขับ ไม่ขาดทุนอย่างแน่นอน เป็นเพื่อนร่วมทางกันไปทำงานเสร็จไวต้องมาหินทางานหนักงานเบาไม่หวั่นแค่ไหนก็เสร็จก่อน
เดี๋ยวเอากระสอบให้น้องก่อน กระสอบให้น้อง เดี๋ยวเอากระสอบให้น้องกันนะครับ
โปรดมั่นใจเราจะนำพาทุกท่านก้าวไป
กระสอบกระสอบ
อนาคตสดใส ร่ำรวยไม่ ขาด แรงเกินต้านลุยงานหนักเสร็จไวมั่นใจได้เลย แรงลือชื่อคุ้มเรื่องเงินทำงานต้องไม่ขาดหากมองหาความคุ้มค่าเชิญจับจอง เป็นที่หนึ่งในเส้นรอ
แล้ว
ต้องไม่ขาด
เดี๋ยวครีมสีจันยอดขายอันดับหนึ่ง เดี๋ยวครีมต้องสีจัน สีจัน เดี๋ยวครีมต้องสีจัน
เอากระสอบให้น้องแล้วนะครับ
ไม่เจอกันนานน้องสาวดูเปลี่ยนไปั
น้องฝากขอบคุณแม่เพนมาคร บ
ทำไมหน้าถึงฟูดูดี เป็นตาหักเป็นตาแพงอีดี คนดีใช้ครีมอะไร
อยากหน้าฟูดูดีก็ต้องลองหนึ่งในใจน้องต้องเจอครีมสีจันทร์บำรุงใบหน้าให้ชุ่มชื่นในทุกวัน ชื่อนี้คือสีจันทร์ยืนยันดีจริงไอ้จ้า
ขอบคุณแม่นีครับ ขอบคุณแม่นีครับ
สีฟ้าสีจันนี่นามาใส่จันเบิ่งต้องสีฟ้าจันนี่นามาใส่จันเบิ่งบ่ถึงหน้าสวยชุ่มชื่นเบิดมือบ่
กับเป้ลุยสีใส
บ่ต้องอยากเสียใจดอกคุณลองมึงแล้วสิหลงมักเด้อ
อยากดูดีต้องเจลครีมสีจันทร์ นั่นฟูอย่างแน่นอนเดี๋ยวไม่ครีมอาบน้ำจนให้ลองเจลครีมสีจันทร์ใส่ใจคุณในทุกซอยมาลองสองฟ้าสีจันทร์ สีจันเดอสีจันเดอสีจันเดอเด้อเด้อนางเด้อ
สีจันเด้อสีจันเด้อสีจันเด้อละเด้อเด้ออายเด้อ
นี่น้องต้นน้ำ
สวัสดีครับ เชื่อเอาขอเสียงสายจวดหน้าเวทีหน่อยเร็วเธอได้ยินเสียงทางโทรศัพท์ว่านอนไม่หลับจึงโทรมาแต่คิดถึงโทรมาหามีเรื่องมาปรึกษาบ้างไหมจึงรู้ชะตาทันทีว่ามาไม่ดีต้องโตเท่าไรจึงตอบกลับไปทันใดจากไปเพื่อนเอ๋ยเหมือนเคยเวลาเจอกันสนุกสุขสันต์ร่วมกันพร้อมหน้าไม่มีคำว่าเลิกราให้ใจนำพาไปพร้อมเสียงเพลงไม่ลืมความทุกข์ความเหงาไม่มีดวงข้าวลุ่งวงบรรเลงอยากเมาก็ต้องเล่นเองแต่ว่ามีใจกันสนุกดังป๊อกป๊อกป๊อกแก้วแรกเขาป๊อกในเจ้าที่ตามลงพื้นธรณีไอ้กับการเริ่มต้นสุขสันต์แก้วสองลืมคนไร้ใจแก้วที่สามสร้างความสัมพันธ์แก้วสี่ออกมาแดนกันให้มันกระจาย
วันนี้เลิกเที่ยงคืนครับผม
ยกแก้วขึ้นป๊อกป๊อกป๊อกหากให้น้องต้องแพ้ไปก่อน
ขอบคุณแม่สังเวียนครับ
ตัวที่นอนไม่มีหมอนก็ไม่เป็นไรยังมีพวกเราทุกคนเรื่องกังวลแบ่งเบาหายไปจงเข้ากับคนหัวใจเราคงสายมันก็สนุกจัง
ขอบคุณพี่พวงพยอมครับขอบคุณพี่โดนัทครับ
เอาขอเสียงคนอีสานหน่อยครั
ขอบคุณพี่เอครับ
บ ขยับเข้ามาเด้อ มันเคยเวลาเจอกันสนุกสุขสันต์น้ำกันทองนะไม่มีคำว่าเรียกร่างใจน้ำพาไม่พ้องสิ่งเพลงให้ลืมความทุกข์ความเหงาไม่รวมเข้าล้มวงมันเลงอยากเมาก็ต้องเรียนเองก็ต้องเกรงใจ
ขอบคุณพี่ไพ ฑูรย์ครับขอบคุณพี่ไพฑูรย์ครับ
สนุกดังป๊อกป๊อกป๊อกแก้วแรกเขาป๊อกลิงให้เจอที่ลงพื้นธรณีให้กับการเริ่มต้นสุขสันต์แก้วสองลืมคนไร้ใจแก้วที่สามสร้างความสัมพันธ์แก้วสี่ออกมาแดนกันให้มันกระจายยกแก้วขึ้นป๊อกป๊อกป๊อกหากให้น้องต้องแพ้ไปก่อนไม่ต้องตัวที่นอนไม่มีหมอนก็ไม่เป็นไรยังมีพวกเราทุกคนเดี๋ยวกังวลแบ่งเบาหายไปลงเข้ากับคนหัวใจเราคงสาย
อันนี้น้องคอมนะครับน้องคอมร้องเพลงอยู่
ป๊อกแก้วแรกเขาป๊อกลิงให้เจ้าที่ตามลงพื้นธรณีให้กับการเริ่มต้นสุขสันต์ยกแก้วขึ้นป๊อกป๊อกป๊อกหากให้น้องต้องแพ้ไปก่อนไม่ต้องกลัวที่นอนไม่มีหมอนก็ไม่เป็นไรยังมีพวกเราทุกคนเรื่องกังวลแบ่งเบาหายไปจงเข้ากับคนรู้ใจดวงวงสาย มันก็สนุกจังป๊อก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  ผมขอเสียงอีกทีนะเวทีดังๆ ขอบคุณครับ
ห่วยมาบาดคักแท้
มากับผู้สนับสนุนใจดี
โอ้
โอ้120ก็เมาจุดดิ้นกูนี่ดิ
ยัง120ก่อน
เอ๊ะว่างเข่านี่
โอ้วันนี้นะครับขอบคุณหลายๆพี่น้องนะครับมาตุ่มมะม่วงเป็นกำลังแรงใจให้นะครับมาดามหลายครั้งที่ดีไปเนี่ยพี่น้องกันมาตะเวนได้ดิ
แต่ว่างานที่ออกงานสบายอยู่นะ คุณละคนหูมาหมอลำสิมาล่างานก่อน
โอ้
ไอ้สิบ่มาก็ของฟรีเนาะธรรมดาล่ะ
วันนี้ต้องบอกว่าขันงานแบบนี้นะครับเกิดขึ้นว่าได้ขันบ่มีทางด้านของท่านผู้จัดการ
ค่ะ
ท่านผู้บริหารนะครับโลตัสสาขาอมตะนครนะครับจังหวัดชลบุรีนะครับที่ให้เกียรติกับระเบียบวาทะศิลป์เพิ่นบอกว่าเพิ่นจัดทุกปีได้ล่ะ
ค่ะ
นะครับปีกายนี่ก็มีศิลปินในออกแนววัยรุ่นว่าซั่น
ขอบคุณครับขอบคุณพี่บรรจงครับ
ศิลปินแบบเอาออกแนวใดเอา
ออกแนวผู้เฒ่าค่ะ
กระไดเนาะ
โอ้ยไอ้เบิ่งแล้วพ่อแม่
เป็นยังค่ะ
ออกแนวเกตกับกระเทยไปเรื่อยว่า
หมอลำเขานี่เบิ้งได้ทุกเพศทุกวัย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ที่สำ
ดีดีทุกอย่างค่ะก็ดีอย่างเดียว
ว่าดีแบบใดล่ะเนี่ย
ได้เวลาหน่อยโพด
ว่าไทยว่าจากโมง
เท่าไหร่ก่อนเที่ยงคืนบอกจักแก้วกูว่ามันแง้ม
ขอบคุณพี่บรร